สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปปลาวนะครับคลิปนี้นะครับเจอกันกับแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับ สำหรับแนวทางของเราวันศุกร์ที่ สิบสี่นะครับพี่ๆเนาะก็ก็ถือว่ามาทั้งสองตัวเด่นนะครับแต่เสียดายที่ เจาะนี่เสียดายเจาะที่พลาดแต้มเดียวนะครับเนาะผมเน้นเจ็ดแปดนะครับหรือว่าเจ็ดหกแล้วเข้ามาเจ็ดเจ็ดนะครับพี่ๆก็พลาดอย่างละแต้มนะครับเข้ามาเบิ้ลบนล่างเลยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่งพี่น้องสปปลาวหรือว่าทางบ้านเราบางพื้นที่เนี่ยก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับเนาะเพราะว่าเลขหกตัวเขาออก เจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดแปด นะครับ ก็ใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับทางฝั่งพี่น้องสปปลาวหรือว่าทางบ้านเราเนาะเข้าไปที่เจ็ดแปดตรงๆเน้นๆนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับเลขล่างชุดสี่ตัวเนาะใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่งหนึ่ง เลขบนนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนาะก็ให้วิ่งรูดที่เจ็ดนะครับท่านใดเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดเจ็ดนะครับ ของเราเนี่ยเห็นไหมครับเน้นเจ็ดแปดเจ็ดหกมาเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าปังๆนะครับในวันล่าสุดเนาะเสียดายเสียดายแค่เสียดายแค่เขามาเบิ้ลนะครับ เสียดายแค่เขามาเบิ้ลเนาะเพราะว่าเลข เลขมี เลขมีสี่ตัวสามตัวนะครับพี่เนาะมีหนึ่งมีแปดมีเจ็ดนะครับ แนวทางเมื่อล่าสุดนะครับลาวพัฒนา พี่ๆดูสามตัวเลยหนึ่งเจ็ดหกนะครับอันนี้หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับน่าเสียดายแทนเนาะ แนวทางวัน ที่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ สิบเจ็ดนะครับแนวทางผมให้ไปที่เลขหก เลขสาม เลขหนึ่ง เลขสอง เลขแปด แล้วก็เลขสี่นะครับ สี่ สอง หก แปด หนึ่ง สาม ตัวเด่นนะครับในงวดนี้ ตัวเด่นผมให้ไปที่เลข หก เลขหกกับเลขสามนะครับพี่ๆเนาะหกกับสามนะครับลาวพัฒนา ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ สาม สอง สาม สี่ สาม แปดนะครับ หก หนึ่ง หก สี่ หก แปดนะครับ อืมนะครับชนขาขา กล้องโทรศัพท์เนาะ สามตัวนะครับผมให้ไปที่ หก สาม สี่ สาม หก แปดนะครับผม สามสี่ หกแปด หกหนึ่งนะครับ ส่วน สายวิ่งสายลูดนะครับ ในงวดนี้ผมให้ไปที่ เลขหกนะครับหรือถ้าในชอบเลขสามเนาะก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่นะครับกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้แอดมาโดยตลอดนะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่คอย support เนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ขอให้แนวทางนะครับในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับจันทร์ที่สิบเจ็ดเนี่ยก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ